สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ ใครขอถามกระทู้ไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้ทราบว่าได้มอบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังมา ขออนุญาต เกริ่นเข้าสู่คำถามครับเป็นคำถาม ที่อยากจะสอบถามเรื่องความคืบหน้า เกี่ยวกับการใช้เงินกู้ ตามพรบเงินกู้ซึ่งเราเพิ่งผ่านสภาไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว ท่านประธานครับก็เป็นที่ทราบและยังจำกันได้ว่า เมื่อสักสองเดือนที่แล้วเนี่ยรัฐบาลได้ยื่นขอสภา เพื่ออนุมัติ ให้กู้เงิน เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการณ์โควิด ซึ่งครั้งนั้น กู้เงินเป็นจำนวน หนึ่งล้านล้านบาท แล้วก็ใช้มาตรการทางการเงินอีกเก้าแสนล้านบาท ด้วยเหตุผลว่าจะไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ รวมความแล้วนี่เราใช้เม็ดเงินตอนนั้นเนี่ยเงินสดเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท ใช้มาตรการทางการเงินอีกเก้าแสนก็รวมหนึ่งล้านกับเก้าแสนล้านบาท ก็โดยเราคาดหวังกันว่า จะได้ช่วยแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจดีขึ้น แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงขณะนี้เนี่ย เราเองก็ได้ทราบสัญญาณเศรษฐกิจที่น่าวิตกกังวล อย่างยิ่ง ประการแรกเมื่อเมื่อวานนี้ สภาพัฒน์ซึ่งจำง่ายๆกันว่าสภาพัฒน์เรียกง่ายๆเนี่ยนะครับว่า ได้แถลงตัวเลข การขยายตัวของ จี ดี พี เนี่ย บอกว่าในไตรมาสที่สามเนี่ย คือกรกฎาคมสิงหากันยานี้ จะติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกส่งผลต่อความเชื่อมั่นทั้งผู้ลงทุน ผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้านทั่วไปก็ วิตกกับการดำเนินชีวิตที่จะมีขึ้น ซ้ำอีกก็เมื่อวานนี้สดๆทางรัฐบาลก็มีการอนุมัติให้กู้เงิน ใช้คำว่าเพื่อไปโปะหรือแก้ปัญหางบปีหกสามอีก สองแสนล้านบาท ซึ่งณขณะนี้เนี่ยหมู่ประชาชนทั่วไปเองก็เกิดความสับสนว่ากู้แล้วกู้เล่าแล้วก็กู้หลายครั้ง สภาเองเราก็เกิดความกังวลว่า เมื่ออนุมัติให้กู้เงินแล้วนี่ก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจจะมีสัญญาณที่ดีขึ้น แต่ สัญญาณนั้นกลับตรงกันข้าม ดำดิ่งลงตลอด แล้วยิ่งไปดูวิถีชีวิตของประชาชนแล้วเนี่ย การเยียวยาก็ทราบว่าหมดลงแล้ว ความเดือดร้อน ในหมู่พี่น้องประชาชนก็ปรากฏชัด เราเองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้ซึ่งอนุมัติงบให้อนุมัติการให้กู้เงินเนี่ย จึงเกิดคำถามในใจ ที่อยากจะถามเพื่อนำไปตอบพี่น้องประชาชนและประชาชนจะได้ฟังว่า คำถามที่หนึ่งครับท่าน รัฐมนตรีครับ จากวันที่เราอนุมัติให้กู้เงินเนี่ย จนมาถึงวันนี้เนี่ยอยากทราบว่า ท่านกู้เงินไปเท่าไหร่แล้ว กู้ที่ไหน นะชัดๆนะครับ กู้เท่าไหร่แล้วที่อนุมัติให้กู้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย กู้เท่าไหร่แล้วแล้วกู้ที่ไหน เงื่อนไขอย่างไร อยากทราบเป็นข้อแรกครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีสันติตอบครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพผมนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับ ได้รับมอบหมายให้มาตอบ กระทู้ สดของท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับท่านสุทิน คลังแสงนะครับ ต่อคำถามของท่านนะครับว่า ตามที่ท่านและสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับได้ อนุมัตินะครับให้รัฐบาลไปกู้เงินนะครับ ประมาณนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับบัดนี้เนี่ยได้ใช้เงิน นะครับ ไปเท่าไหร่อย่างไรนะครับ และ และว่าและการอนุมัติเงินกู้ดังกล่าวนะครับ กู้มาเท่าไหร่แล้วนะครับและกู้ที่ไหน นะครับผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้สภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสุทินคลังแสงนะครับ ที่ ได้ เป็นห่วงเป็นใยนะครับในความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนและ ในระบบเศรษฐกิจ ก่อนอื่นผมต้องกราบเรียน ท่านนะครับว่าการกู้เงินตามพรบเงินกู้นะครับที่ กู้เงิน หนึ่ง จุดเก้า ล้านล้านนั้นนะครับ ก็เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาแล้วก็บรรเทา ความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากนะครับโควิด สิบเก้า ซึ่งนะครับ ก็ต้องเรียนว่า เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับว่า โรคโควิดนะครับได้ระบาด นะครับ ไปทั่วโลกนะครับทำให้เศรษฐกิจทั้งของไทยและของทั่วโลก นะครับประสบปัญหาอย่างรุนแรงนะครับแบบที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของทั้งโลกแปรปรวนนะครับมีปัญหาในทุกประเทศ นะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในสังคมนะครับในประชาคมโลกก็อดที่จะถูกกระทบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลของพระของพระท่านนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ จึงได้นะครับ เร่งในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับจึงเกิดการนะครับกู้เงิน นะครับจำนวนดังกล่าวตามที่ท่านได้ถามถึงนั้นขึ้นนะครับโดยสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็ได้อนุมัติให้ไปใช้แล้วนะครับเงินกู้ดังกล่าวนั้นนะครับ แยกเป็น สองส่วนนะครับส่วนแรกก็จำนวนหนึ่งล้านล้านบาทนะครับเป็นเงินกู้ที่จะนำมา ช่วยเหลือ แล้วก็เยียวยา นะครับช่วยเหลือเยียวยานะครับผู้ที่ ได้รับความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการถูก เ, เลิกจ้างนะครับจากที่เศรษฐกิจมันตกต่ำทำให้อุตสาหกรรมเอ่ยธุรกิจการค้าการขายหรือนะครับเกิดจากการป้องกันนะครับไม่ให้โควิด แพร่หลายนะครับ อย่างกว้างขวางซึ่งจะทำให้เกิดปัญหามากมายของประเทศได้นะครับก็จะก็เงินก้อนนี้ก็จะนำไปเยียวยาผู้ที่ตกงานนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือในภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ อ่อนไหวนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปดำเนินการในเรื่องของเอ่อ การควบคุมดูแลโรคนะครับโดยเฉพาะในโรงพยาบาลนะครับ ในด้านต่างๆมากมายนะครับ การช่วยเหลือเยียวยานั้นนะครับ เราได้ จำแนกเป็นจำนวน วงเงินเนี่ยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นล้านจะไปเยียวยาในด้านของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อีก สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับเยียวยาในด้านของ การแพทย์และก็สาธารณสุขนะครับส่วนอีก สี่แสนล้านนั้นนะครับก็จะไปเยียวยาฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับบัดนี้นะครับพรบเงินกู้ ได้รับการ อนุมัติและก็กู้เงิน ไปเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ จำนวน สามแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับได้รับอนุมัติ เงินกู้จากครม.ไปแล้วนะครับและ กู้แล้วแล้วก็ได้ใช้จ่ายดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปแล้วเนี่ย ช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นแป พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ การกู้เงินดังกล่าวนั้นนะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเป็นผู้ดำเนินการ กู้ตามพรบนี้นะครับก็กู้จาก พี เอ็น นะครับตัวแลกเงินนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็กู้จาก พันธบัตรรัฐบาล และกู้จากพันธบัตรออมทรัพย์นะครับตามจำนวนเงินที่ได้กล่าวไปแล้วขณะนี้ได้ใช้แล้วเงินดังกล่าวได้ลงไป เยียวยาพี่น้องประชาชนตามที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับคำถามแรกก็ ขอตอบนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านสุทินคลังแสงถามคำ